สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ
อ่าน
วันนี้มากิจกรรมโยธาครับ ที่สภ.
เขาลงยังวะ
นี่ครับมาเจอ
โอ้หา
สารวัตรใหญ่
โอ้แก่แล้ว
มาเจอสารวัตรใหญ่ครับวันนี้
โยธา
ผู้ใดต้องมารับสายแม่
โทรไปโทรไป
โทรหาผู้ใด
โทรไปโทรไป
เอาครับมาเจอ
โทรเล่น
สารวัตรใหญ่ครับพบปะ ท่านสารวัตรนะครับ
โทรเล่นโทรเล่นที่ดอก
อืม เป็นไงเงินเป็นได้ออกไงมาเงินไหนปันผลเนาะ
วันที่สิบ
เจ็บบ่ได้ไรปานใด
แจกแล้วเขา
พ่อแสนบ่
เขาแจ้งว่าเงินขอก็ไปยืมลง
บัว
เขาเริ่มเดือนนี้
ต้นใหญ่กว่าดอก นี่ครับ โทรหาใครไม่รู้ครับ มาแล้วครับรถ รถจากน้องวินัยไกรบุตร มาแล้วครับดัน ดาบเล็กครับ เอาเฮท่าดีใจมือมือนั่นนะก็จังมือนั่นนะ ดาบเล็กครับ นี่ครับท่านรองสปมาแล้วครับ รองสป เจ้าไหวปะเนี่ย นี่ครับ
ยัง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 ไหว
สุดหลองเราครับ
ยังไหวยังไหว
ยังไหว นี่ครับโอ้
โอ้คนบอก
เจ้านาย แบกไส้เองด้วยเอา อืม
บริคำไส้แบบนี้
บริคำไส้
พุ่มกับบริคำไส้
ไปครับ ลากจูงไปแล้วครับ ไปไปไปยะอู้ ทำงานครับวันนี้ นี่ครับสนามบอลสภ.เมืองสวงครับโอ้สวยงาม นี่ครับ สุดหล่อของเราครับ นี่เอาอีกยกมือยกมือยกมือ นี่ นี่ครับ ทีมงาน ท่านสปพาลุยเองนะครับ สุดยอด นี่ครับสปครับสภ.เมืองสวงครับ
ว่าน่ะว่า ใจอยู่ เออไปนั่นแหละเนาะเท่ไหมเหรอ ทุบมันลงไปเลยมันเลย ทุบมันลงไปเลย
เหมือนจะไม่ไหวครับคนนี้
ทำงานเลย
นี่ครับ โต้งมาแล้วครับโต้งจรอสุดหล่อของเรา เปียก
แสงมันถอมแตกแล้วหามันลงไป
เออได้ได้เพียงหนึ่งก็เอาที่เหลือเขาก็ปูนยัดอยู่ <laughs> ปูนว่า
เออเอา
ยังติดเฉยอยู่
อีกขอบนิดนึง เดี๋ยวเอาปูนปูไปเลย
ปูตัวนอน
เนี่ย ปูน
เดี๋ยวว่าทุบ
ต้อง
บ่เขา
ปูนเท่
สร้างปูนเก่าตัวนี่
ใจรอดจะโดนเหรอ ขานี่จะโดนนอกประเด็นเนี่ยฉาบเลยฉาบเลยเหรอ
แม่เนาะบอส
แต่ว่าฉาบเลยฉาบเลยว่าสั่นนี่หย่อนลงไป นั่น
ช่างปูนระดับชำนาญระดับห้าเลย
เอ่อ
ยายมันอะไรนะแนะนำคือ
คุณมีการเคาะคือคือวะ
ยาแบบว่า
จับมันนำบ่ เนี่ย จับมันจับมัน
นี่ครับทีมช่างครับโอ้สุดยอดมาก อันนี้เฮ็ดยังไงนี่
เสาค้ำมาเนี่ยครับ
โอ้
ค้ำตะไคร้ ช่วงกลางระหว่างเสาปูนครับ
อ๋อ
ไม่มันย่อนนะครับ ยานมันย่อน
โอ้เจ้าก็รับงานดีเลย
เสริมเสา
แสดงว่าเจ้านี่ผ่านมาเห็นงาน สุดยอดมากเลยเราได้ถือกลางตอนวะ เฮ็ดห้องมาแล้วมาเฮ็ดอันนี้ต่อ สนามบอล
ที่ปูนนี่ครับ
โอ้ กินข้าวแล้วบ่ตา โอ้บ่บ่แดก แซ่บบ่บ่บ่แดกที่ผมมาให้มื้อนั้น หึ บ่แม่นปรุงนี่ติ แม่น
แม่น
กินบ่หมดจักเทื่อ
โอ้
พวกมันอะไร
เออ
มันบ่เสียเลยล่ะมันบ่มันบ่เสียเลย
แม่นแม่นแม่นกินได้โดนอยู่ นี่ครับ กินข้าวแล้วก็ ยังไงพันยาตัว
ยาต่อกัน
นี่ของแท้
ผู้มักก็กินก็บ่
นี่ครับ
ต้องมวน
พุ่มกับสพบริคำไซ นี่ครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องน้องปลาขวัญครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เฮา